เออ
พี่ยืนตรงไหนพี่ยืนตรงไหน
พี่ว่ายืนซ้ายยืนซ้ายยืนซ้ายพี่ว่ายืนซ้ายเออเออ
เออแค่นี้ก็จบแล้วโอ้
Yo what's up YouTube กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ในแบบที่มีชื่อว่า Survive on a Raft เอาชีวิตรอดในกลางแพกลางมหาสมุทรคือเราโดนทิ้งอยู่กลางมหาสมุทรอะวันนี้เรามากับ 2 ช่อง มีช่องปอจิ Channel แล้วก็ช่อง Boss Game TV นะครับผม
โดนมาค้ำมาจริงไม่อยากเล่นหรอก
Yes sir
เอาแล้วหนีกูหมดเลย ก็เดี๋ยวผมจะยืนพูดอย่างนี้ตรงนี้แล้วกันไม่ต้องทำแล้วไปส
กินเต็มอีกิแล้ว
อ่ะเราก็เก็บกล่องมาปุ๊บเราเก็บกล่องมา เราขึ้นมาบนแพแล้วเราก็วางกล่องโป้ง มันก็จะขึ้นในด้านข้างว่าเราได้อะไรมาบ้างวางไปปึ้ง
สร้างไงสร้างไงสร้างไง
กดคำว่า craft ด้านซ้ายเลย กด craft ด้านซ้ายอุ๊ยฮะ
เท่าไหร่เมื่อกี้
นกเกมนี้จะมีอุปสรรคมีฉลาม
เนี่ยอุปสรรคก็อยู่บนแพเนี่ยหัวโล้นๆเนี่ย
ก็ craft เป็นไม้ craft เป็นไม้ก่อนแล้วเราก็
ไป
craft เป็น plank เพื่อที่จะอะไรทุกคนเพื่อที่จะต่อแพไง
เฮ้ยฉลาดว่ะ
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ย
เฮ้ย
มืดจังวะ
ทุบเท
พี่โดดไม่ได้บอลพี่โดดไม่ได้พี่จะตาย
ยาวนะยาวนะ
จริงจริง
เอาอาหารไหนกัน
สร้าง
พี่
อาหารได้บอลบอลหลังบอลหลังคนป่า
ชิบหายแล้วผมไม่มีอาวุธว่ะ
พี่ตายแน่พี่ตายแน่บอลพี่ตายแน่พี่ตายแล้วเรียบร้อย
อุ้ย อะอ้าวเฮ้ยอ่านใหม่ไปแล้วเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูคลิปผมฝากร้าน
ใช่
BUBBLESHOP ใครที่อยากได้สัตว์เลี้ยงเทพๆหรือพืชโหดๆอย่าลืมไปซื้อที่ร้าน BUBBLESHOP ด้วยนะผมหรือใครอยากมีมังกรยักษ์แบบผมก็อย่าลืมนะครับร้าน BUBBLESHOP ฝากด้วยนะครับผมทำไมกูเกิดอยู่เนี้ยเนี่ย
อะ เอาแล้วเสีย energy ฟรีเลยบอล
มา
เพราะพี่บอส
กูอีกแล้วไอ้เหี้ยกูอีกแล้ว
อ่ะตอนนี้คือเราก็กลับมาสู่เกมแล้วไม่รู้
แล้วว่าให้เสีย energy ฟรีทำไมวะน่ะแทนที่จะประหยัดพลังงาน
<laughs> เฮ้ย
ก็คือกล่องมันก็ค่อยๆลอยมาหาเรานะ
เฮ้ยกล่องทอง
เดี๋ยวก็ตายพอเดี๋ยวไม่ได้ใช้
แต่เราก็ต้องจำเป็นต้องว่ายไปอ่ะก็จริงอ่ะแต่จะมีอยู่หนึ่งคนอ่ะที่เขาจะ
ไหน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 เปิดเอานะ
energy เหลือ 50% แล้วนี่ไง
ได้อะไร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 
ปึ๊บอุ้ยแพลตินัมแล้วได้เป็นเนื้อไก่แล้วก็
ได้อะไรได้อะไร
ลาว iron มันน่าจะเป็นเศษ iron อะ
เออบอลลองไอเอาไก่มันสุกปะ
ไม่มันเป็นเศษไก่เฉยๆนะ
เอาเหรอลองเอาไปกินในน้ำดูดิบอลมันอาจจะไม่ติดพิษเลยเว้ย
<laughs> ไปไป ปึ๊บเก็บแย่ง
<laughs> คือเราต้องครับอะไรครับนักเรียน
บทเรียนบทแรกก็คือเราควรครับกองไฟครับพ่อมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยผม
เดี๋ยวจะมีอยู่หนึ่งคนยังไม่ครับอาวุธ
เนี่ย ผมคราฟไฟแล้วเนี่ย
ไฟแค่นั้นจะไปอยู่อะไรได้ต
อ้ยู่
องไฟนี้แล้วก็สร้างพื้นที่ด้วยสร้างพื้นที่ด้วยน้องบอลน้องบอลสร้างพื้นที่ด้วย
ไม่ ไม่ มา ไม่มีไม้แล้วหมดแล้วไม้หมดไม้หมด้แล้วเมื่อไหร่ของจะมาได้เมื่อไหร่จะช้าพอกลางคืนมาของมันจะไม่
สร้างพื้นที่ด้วยสร้างโอ
drop เลยอ่ะกล่องมันจะไม่ drop เลย
เฮ้ยมีนกอ๋อกูรู้แล้วนกมันคืออะไรเฮียแม่งรอจิกอาหารเนี่ยก็พูดตรงๆอ่ะเอาอาหารมาแบ่งด้วย
หาแล้วแต่มันไม่มีมันไม่ได้หาเลยนะประเด็น
ก็อยากได้อาหารเลย
ที่ได้อาหารเต็มเลยเนี่ย
ผมได้โซดา2 ขวดแอปเปิล4 อันในตัวเนี่ย
โอ้โห
เยอะนะเยอะนะเยอะนะ
ไม่เยอะโอ้โหเยอะกล่องนี้ได้แค่ไม้หมดเลยแล้วก็ได้เป็นลาว iron ก็คือได้เศษเหล็กมาอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราจะ craft พื้นที่แพเดี๋ยวเพราะตอนนี้คืออยู่กันแบบอุดอู้ใช่ไหมเอาผม craft มา4 อันน่ะไม่มีอะไรครับเลย
จะมีอยู่หนึ่งคนอ่ะที่ขโมยไม้พี่อ่ะขโมยกล่องอ่ะแล้วพี่จะคราฟยังไงอ่ะ
ปึ๊บเก็บแย่ง
เออ โดดไปเก็บเฉย
เออเอออืมโอ้โอ้
เฮ้ย ฉลามแตกฉลามแตกโอ้ โอ้
ไปเอาไอ้รถไปเลย
โอ้
ไม่เอาไม่เอา
โอ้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 แม่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเควางนี้เออเออเอานี้แหละเออกองกองกอง
เอา ไปแล้วแป๊บนึง
เออ เออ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 
เจ็บเจ็บ เจ็บตัวเจ็บใจแคมป์ไฟไม่ต้องสร้างแล้วนะแคมป์ไฟบอกไว้ก่อน
แล้วเนาะ
ตอนนี้ยังไม่ต้องสร้างเราสร้างโต๊ะคราฟไม่ได้กันตอนเนี้ย
โต๊ะค้าน่าจะสร้างได้แล้วหรือเปล่า
ก็สร้างสิน้องน้องรออะไรอ่ะ
แต่แค่ผมลืมสร้าง
โอ้โหนี่นะ
โอเคนี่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 
แล้วก็
crafting table นี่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 
คราฟอะไรได้บ้างเนี่ยโต๊ะคราฟเนี่ย
นี่ไง พ่อพ่อ
สร้างเกาะด้วยนะสร้างเกาะด้วยชุดเกาะใส่เลย
ดูดิคนอื่นเขายังไม่มีเกาะเลยเขาสร้างเกาะแต่คนเดียวแล้วว่าคนอื่นยังตัวเปล่าอยู่เลย
บอลไปว่ากันน้ากับฉลามเล่นดิ
เอ้ยทำไมเมาส์ขยับไม่ได้วะเฮ้ยพวกเราต้องการไฟเพราะผมคือคนมีไฟ เดี๋ยวนะทำไมแพเราไม่ออกข้างทำไมแพเราไม่ตรงไปเลยวะ
ฉลามฉลามฉลาม
ตีมัน
ฉลาม
ตีมันตี
แป๊บนึงครับของ
ตีเลยตีเลยพี่ ตี
มีอะไรครับได้บ้าง เฮ้ย
คือผมอยากรู้ตอนนี้คืออยากรู้แค่ว่าเราอะเอาไม้เนี่ยกระโดดตีนกได้ปะวะ
เอาดิลองดูดิ
มันต้องคราฟธนูอ่ะน้อง
มีธนูด้วยเหรอเกมเนี้ย
มี skeleton ยังใช้เลย
นั่นไงไม้ครับ
อ่ะก็น่า skeleton เนี่ย
นั่นไงไม้ครับ เอ้ยบ้านกูบ้านกูออกไปออกไป
มี skeleton อ่ะมีกี้อ่ะเรายังเห็นอยู่เลยอ่ะ
สิ่งที่เราต้องการครับอย่างหนึ่งเลย
มีธนูแล้วก็ลูกธนู
เฮ้ยอะไรอ่ะ
คือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครสร้างแฉลงให้เอ้ยเอ้ยเออ
เฮ้ย
อะไรอะอะไรอะอะไรอะให้กล้องดูก่อน
ว่า ทำไมกูไม่สร้างวะ
ให้กล้องดูก่อนคืออะไร
กูเห็นด้วยว่ะ
ดูดูดู
เฮ้ยอานม้า
ในการสร้างอันนี้หาอ่านม้าอะไรน้อง
อ๋อเอ้ยนี่ไง
แฉลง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 แป๊บนึงขอสร้างแฉลงแล้ว
เฮ้ยเราเจอเกาะไปรอบสอง
ทำไมกูคราฟแฉลงไม่ได้วะ
กินอาหารก่อนนะกินอาหารก่อนไปกินอาหารก่อนไปก่อน
สร้างแล้วสร้างแฉลงแล้วเดี๋ยวก่อนไปเนี่ยฉลามทุกคน
น้ำตาย
<laughs>
เฮ้ย
เอาเลยพี่
อย่าเพิ่งกิน
ผมช่วยอยู่ช่วยอยู่พี่
เอาฉลามก่อน
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ยืนดู
มึงมาดิเออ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 ไม่เอาไม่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 เอาอ่ะต่อไปเราจะไปประจนใบที่เกาะดีกว่าเกาะข้างหน้าเนี่ยไปเลย
ไปเลยไปเลย
วัววัวเอาวัวก่อนเอาวัวก่อนผมฆ่าวัวก่อนเลย
โอ้โห
ฆ่าวัวก่อนเลย
ยอดว่ะ
เฮ้ยจีโอ้โหโอ้ยดูเนื้อดิ
วัวก็ไม่เว้น
โอ้โอ้โอ้แม่
เนื้อ อ่ะ
โอ้
เราเอ้ยเอ้ยเราได้เนื้อมาเยอะมากเลยว่ะเพราะฉะนั้นวัวเนี่ยน่าจะเป็นพิชะแหล่งอาหารให้เราชั้นดีเลย ทำไมเนื้อวัวไม่เหมือนเลโก้จังวะไอ้เหี้ย
อ้าวเกมอะไร
อ๋อเลโก้เฮ้ยหมูเฮ้ยนี่ไง
เกือบตาย
กลัวหมดกลัวหมดเกาะกูบอกเลยทั้งหมูทั้งไก่กลัวหมดเกาะ
เฮ้ยกล่องที่นี้กล่องทองมันกำลังไปทางนู้นอ่ะ
อ๋อไม่หิด้วย ข้างไหนอะพี่
เก็บก็ได้ไอ้คนหนึ่งอ่ะใครก็ได้คนหนึ่งอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วพี่บอสเกี่ยวอะไรกันผมผมหาอาหารให้หาอาหารให้เดี๋ยวผมจะหาเนื้อไปฝากทุกคนอุ้ย
นั่นน่ะ
ตีไก่ไปเฮ้ย ตีไก่ไปเฮ้ยเราได้ขนนกขนนกนี่น่าจะทำเป็นลูกธนูได้ยิงจากเกม Minecraft
แล้วก็คราฟธนู infinity มา
ใช่แล้วเราก็จะเก่งแล้วเราก็จบมังกรเอาตีไปตีไป ตีเอ้ยอย่าเดินดิกูดิอย่าเดินดิกูอย่าเดินดิกู ฮึ
มันน่าจะมีที่พั่วขุดหรืออะไรสักเปล่าวะน่าจะมีหินมา
อื อสัตว์ โอ้ยนี่ไม่ได้ไปนานนี่บ้านเราได้สวยขึ้นขนาดนี้เนี่ยอ๋อนี่ไง เดี๋ยวผมย่างอาหารก่อนแล้วกันโอเคหลังจากเราได้อาหารมาแล้วว่าผมควรครับไอ้ที่อยู่บ้านเราก่อนเพิ่มขนาดให้มันใหญ่ขึ้นนะวางไปวางซี่เออวางนี้อ้าวเฮ้ยวางไม่ได้วะใช่วางโอเควางอีกรอบนึงอ้าวเฮ้ย
อ่ะอาหารและที่ล่ามาคืออะไรน้อง
มันจะหมดแล้ว <laughs> พี่ตอนเนี้ย
กินคนเดียวหมดเลยเหรอ
อ๋อ
ยัง
ถ้าเลเวล2นี่คืออะไรต้อง craft อะไร
เวล
อ๋ออัปเกรดนี่ไงนี่อัปเกรด
ได้โอ้ย
เนี่ยได้แล้วนี่
โอ้ยอัปเกรดอ๋อไหนอัปเกรดอัปเกรดเสร็จมีอะไรบ้างน่ะ
เออเนี่ยอัปเกรดให้แล้วเนี่ย ตามที่เห็นน่ะเห็นอะไรก็เป็นอย่างนั้นน่ะ
นี่ไงอัปเกรดฮะอัปเกรดมีบันไดมีบันไดมาหนึ่งขวานไม้ไอ้มีขวานหิน
เฮ้ยมีหน้าต่างด้วยมีหน้าต่างมีประตู
เฮ้ยขวานหินว่ะขวานหินดาบหินโอเค
มีเบ็ดตกปลา pickaxe เออเนี่ยแหละกูต้องการพอดีเลยเนี่ยสร้างมาหนึ่งอัน
เอาไปทำอะไรพี่แอ๊ก
ผมต้องการตกปลา
ขวาน ขวานไม้มีเรือด้วยโอเคนี้เรือกูต้องการเนี่ยเฮียเรือเล็กๆเนี่ยเรือลำเล็กๆโอ้นี่เรียกว่าเรือลำเล็กนะน้องเนี้ย
โอ้ อื
ได้เรือมาละ
มมึงมาทำอะไรเรือกูไอ้สัส
เจ๋งว่าเจ๋งว่าเจ๋งว่ะ
ปึ๊บ ดึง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 
เฮ้ยกล่องธรรมดาเอ้ยได้แล้วบ้าง
นี่ไงเราได้ปลาแล้วเราได้เศษทูน่าโอ้ยใครอะใครอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครอะ
ปลามันปลา
เฮ้ยคนป่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงใครเนี่ย
ตีมัน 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 อืม
โอ้โอ้แม
แล้วมันเอาไอ้พวกนี้ออกแล้วะเนี่ย
ว ไปแล้ว
<laughs>
เจ็บจี๊ดเลยเฮีย
อะไรคือการที่วางเรือลงเรือแล้วโดนฉลามกัดวะตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้พิชาโอเคทุกคนดูลูกโคโคนัทมันดิเราขุดต่อเราจะขุดต้นมะพร้าวต่ออ๋อนี่ไงมีเลือดอยู่ข้างบนอืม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 โอ้ยต้องการ
ฮะ
energy โอ้ยจะตายอีกแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกิน coconut ก็ได้ ตอนแรกว่าจะเก็บไปฝากทุกคนแต่ต้องกินก่อนฟันฟันเฮ้ยฟันเฮ้ยฟันเป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับแบบนี้ทุกคนคิดว่าสนุกกันไหมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เฮ้ย